โปรเจกต์สาม Work in Thailand Learning Project Share Experience สำนักงานเทศบาลเมืองท่าผา สภาพแวดล้อม มีพื้นที่บริการประชาชนอย่างเป็นระเบียบ บุคลากรพร้อมให้บริการอย่างโปร่งใส อาคารสะดวกใช้งาน และบรรยากาศเป็นกันเอง วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด มุ่งให้บริการโปร่งใส เป็นกันเอง และเน้นการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย รับส่งเอกสาร เอกสารแจ้งเวียน แฟ้มแก้ไข นำเอกสารราชการไปขอเลขฎีกา ปริ้นเอกสารต่างๆ ปัญหา การส่งเอกสารหลายฉบับในเวลาเดียวกัน ทำให้เกิดความสับสน แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ การจัดแฟ้มเอกสารที่ส่งก่อนเรียงลำดับก่อนและหลังเสมอ การพัฒนาทักษะการพูดและการสื่อสารให้ชัดเจนคล่องแคล่ว การปรับตัวให้เข้ากับสถานที่มากขึ้น บริษัทอาโกประเทศไทยจำกัด สภาพแวดล้อม เป็นห้องการทำงาน มีห้องประชุม มีโต๊ะทำงาน แยกเป็นตำแหน่ง วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ มุ่งเน้นการให้บริการที่รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และตรงตามความต้องการ และมีการอบรมความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย การทำใบส่งมอบงาน ทำติด ทำรูปติดบัตรพนักงานในแคนวา ติดบอร์ดหน้างาน รีพอร์ตการปฏิบัติงาน ปริ้นซองขาว จัดการประชุม อุปสรรค พิมพ์เอกสารผิดพลาดเป็นบางครั้ง จึงต้องแก้ไขใหม่อีกครั้ง จัดทำเอกสารเร่งด่วนทำให้ไม่มีเวลาตรวจสอบ แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ ระมัดระมัดระวังในการพิมพ์เอกสารมากขึ้น เพื่อที่จะไม่ผิดพลาดในครั้งต่อไป ในเวลาที่เอกสารด่วน ต้องมีสติและเผื่อเวลาตรวจก่อนส่งเสมอ ประเด็นใฝ่รู้ คำถาม กระบวนการสมัครงานและสัมภาษณ์งานเป็นอย่างไร คำตอบ ส่งใบสมัครผ่านอีเมลหรือเว็บไซต์ของบริษัท จากนั้นจะมีการคัดเลือกเบื้องต้น สัมภาษณ์ และทดสอบความต้องการเฉพาะตำแหน่ง